ครับแล้วก็ใส่ตัว Pre filter แอร์ตัวนี้นะครับ มันจะทำให้แอร์เราเป็นเหมือนเครื่องฟอกอากาศ ตัวนี้ความหนาแน่น แปดสิบ กรัมต่อ ตารางเมตรนะครับ ก็โรงงานเคลมไว้กรอง PM สองจุดห้า ได้ประมาณ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันก็จะทำให้แอร์เราอ่ะช่วยกรองฝุ่นกรองขนสัตว์เชื้อโรคแป้ง อะไรก็แล้วแต่แล้วมันก็อากาศก็จะวนติดอยู่ตรงแอร์นะครับ แล้วก็ ทำให้แอร์เราช้าตันช้าลงเนาะเพราะว่าพวกฝุ่นอะไรมันก็จะมาติดตัวนี้เยอะ เราก็ไม่ต้องล้างแอร์บ่อยนะครับทำให้แอร์เราเป็นเครื่องฟอกย่อมด้วย ถ้าไปใช้เครื่องฟอกไอตัว ตัวนี้ ถ้าหุ้มไว้กับ ตัวกรองหลักนะครับ ที่เป็นแผ่น HEPA ทั้งหลายเนี่ย มันก็จะช่วยยืดอายุการใช้งานของตัวกรองหลัก เพราะว่า ตัวกรองหลักมันก็จะตันช้าลงนะครับแล้วก็